สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มุกก็จะมาแนะนำสกินแคร์ที่มุกใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งสกินแคร์ตัวนี้เป็นสกินแคร์ที่นางสาวไทยเลือกใช้เลยนะคะ brand ambassador ของเขาเนี่ยก็คือคุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์นะคะ เป็นนางสาวไทยประจำปี สองห้าสามห้า ค่ะ ขนาดนางสาวไทยเนี่ยยังเลือกใช้เลยค่ะ สกินแคร์ที่มุกพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ Pollenna Facial Renew ค่ะ เขาเป็นสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้ ไม่ใส่สี ไม่ใส่กลิ่นนะคะ ซึมเร็วแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น มีวิตามินที่จำเป็นต่อผิวของเรา แถมยังผลิตและวิจัยที่ประเทศอเมริกาอีกด้วยค่ะ หน้าตาด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือสกินแคร์ในการดูแลผิวหน้าที่มุกเลือกใช้ขนาดนางสาวไทยเนี่ยยังเลือกใช้เลยค่ะ เสน่ห์อันเลอค่าในแบบคุณ